เร่งรัดบารมีไปนิพพาน บารมีนี่มันเร่งได้ถ้าเราต้องการชาตินี้จริงๆ ก่อนภาวนาทั้งหมดให้ทุกคนคิดถึงทุกข์เสียก่อน ให้สร้างความเข้าใจตามเป็นจริง ว่าวันนี้ทั้งวันเรามีงานอะไรบ้าง งานทุกอย่างมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ ความทุกข์เข้ามาครอบงำเราทุกวัน มันเบียดเบียนเราทุกวัน นั่นคือความหิว ชิฆัจฉา ปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ความหิวเป็นทุกข์ การปวดอุจจาระปัสสาวะที่มีกับเราทุกวันก็เป็นทุกข์ ถ้าเรายังเกิดอย่างนี้ มันก็ต้องทุกข์อย่างนี้ และความแก่ก็ครอบงำเราทุกวัน การป่วยไข้ไม่สบายก็เข้ามายุ่งกับเราทุกวัน ในที่สุดความตายก็เข้ามาถึง มันเป็นทุกข์อย่างหนึ่ง มันค่อยๆเห็นนะ แต่ว่าทั้งๆที่เราค่อยๆเห็น เราก็ตัดสินใจง่ายขึ้นขึ้น ชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันทุกข์อย่างนี้ เราจะขอเกิดเพียงชาติสุดท้าย ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นเทวดาก็ดี เป็นพรหมก็ดี จะไม่มีสำหรับเราอีกต่อไป เราต้องการนิพพาน หลังจากนั้นก็ภาวนา จับลมหายใจเข้าออก ภาวนาว่าพุทโธเรื่อยไป หรือว่าท่านผู้ใดได้มโนมยิทธิก็ขึ้นไปนิพพาน แต่ว่าท่านที่ไม่ได้มโนมยิทธิจะใช้อุปสมานุสติกรรมฐานก็ได้ ภาวนาว่านิพพานสุขัง หมายความว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันสักวันละ สองถึงสาม นาที ไม่ต้องมาก แล้วก็เวลาจะตายจริงๆ ถ้าป่วยใกล้ตายจริงๆ อารมณ์อย่างอื่นมันจะตัดไปหมด จิตมันจะวางเฉยในทรัพย์สินทุกอย่าง ในบุคคล และมันก็จะวางเฉยในร่างกายของมันเอง จากธรรมปฏิบัติเล่ม สิบเจ็ด แน่ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุง